นี่ยังมีอุปกิเลสอีกนะ เรื่องมาร มารแปลว่าผู้ขัดขวางในการทำความดี วันนี้พระลูกชายรวบรวมข้อมูลอุปกิเลสสิบหกอย่าง นี่นะ มา เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ อืมวันนี้ครูใหญ่ตาลาย ลมมันเป็นลม นี่ ถ้าบอกกิเลสละเอียดที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ที่ซ่อนอยู่ในใจเหมือนกับสนิมที่ซ่อนตัวในเหล็กโอ้ คมเหลือเกิน ซึ่งเป็นเหมือนกับลูกหลานบริวารสังกัดในกิเลสสามตระกูล แต่ละตระกูลก็จะมีตัวกิเลสที่แสดง อาการออกมาคล้ายๆกันมาก ดังเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน มันแน่นอน แต่อาจจะมีระดับต่างกัน นี่นะจ๊ะ คล้ายอย่างนี้ อวิชชาเนี่ยมันเหมือนเป็นรากเหง้า ที่แตกหน่อออกมาเป็นโลภะโทสะโมหะ โลภะโทสะโมหะแตกต่อไปอีกเป็นอุปกิเลสสิบหกประการ นี่นะจ๊ะเราจะได้นึกภาพออก นี่จากอย่างนี้ มาเป็นจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่นะแล้วก็จากอันนี้ก็จึ๊กจึ๊ก นึกออกใช่ไหมจ๊ะ อ่าหนึ่งไปสามสามไปสิบหกนี่ไง ตระกูลโลภะ คือ อภิชฌาวิสมะโลภะ นี่พูดได้ย่อคือจ้องละโมบมุ่งที่จะเอาให้ได้อย่างเดียว ไม่รู้จัก ดีชั่วถูกผิด คือยังไงก็ฉันก็จะ ปล้นให้ได้อย่างเงี้ยเอ้ยเอาให้ได้อย่างนี้นะเขาเรียกอภิชฌาวิสมะโลภะ นี่ เอาอย่างเดียว เรียกว่าเรื่องเหตุเรื่องผลไม่ต้องพูดถึง หรือว่า ทรัพย์ของเขาจะได้มาทางไหนกับไม่สำคัญนี่นะมุ่งจะเอาให้ได้อย่างเดียว อย่างนี้เขาเรียกว่าอภิชฌาวิสมะโลภะ อย่างนี้นะ ตระกูลโทสะ สมมติว่า เด็กชายลงกรนี่นะมุ่ง จะไปเอาทรัพย์ของหัวหน้าชั้นอย่างนี้นะ นี่ โดยใช้ ทุกวิถีทางเลยนะ นี่นะ <laughs> ล้วงกระเป๋ามั่ง อย่างนี้ เกาหลังมั่งเออเอาเกาเหลาให้รับประทานมั่ง คือหาวิธีทุกอย่างเลย โดยไม่คำนึงอย่างนี้นะ อย่างนี้เด็กชายลงกรถืออภิชฌาวิสมะโลภะเออ อัตรากูลโทสะเมื่อวานนี้เราฟังคร่าวๆมีกี่ข้อ ใครจำได้บ้าง ถ้าจำไม่ได้ไม่เล่าต่อ ถูกจ้าสองบวกหนึ่ง เออ พยาบาท นี่ คิดหมายปองร้ายทำลายผู้อื่นให้เสียหายหรือพินาศ อืม แหมพระลูกชายที่หลังใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนี่ ยึดความเจ็บแค้นของตนเป็นอารมณ์มันแปลว่าอีหยังเนี่ย
คือจัดการให้สมแค้นเลยครับ
หืม
เรียกว่าอาฆาตก็ได้ครับ
อาฆาต
ครับผม
ล้างแค้นเหรอคิดคิดล้างแค้นนี่ไม่ใช่
ใช่ครับ
คิดคิดหมายปองร้าย อืมยังไงต้องเอาให้ได้ เมื่อฉันเจ็บกระดองใจฉันต้องเอาให้ได้ถ้าเอาไม่ได้ฉันก็ยังเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกพยาบาท นี่ไง สามโกธะอันนี้เราเข้าใจ การโกรธคือจิตใจมีการพลุ่งพล่านเดือดดาลเหมือน กาน้ำที่ตั้งอยู่บนเตา เออมันเดือดปุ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 ด เมื่อ ใครทำให้ไม่ถูกใจ ไม่ทำให้ไม่พึงพอใจงี้นะ หรือใช้คล้ายๆคำว่า ฉุนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ฉุนเหมือนดมหัวหอมกันนะ ฉุนกึกขึ้นมาเลยนะแต่มันเป็นการฉุนทางใจ มันจี๊ด <laughs> จี๊ดขึ้นมาเลยนะ สี่ สี่อุปนาหะหัวหน้าชั้นจำได้ไหม อุปนาหะอะ อุปนาหะ คือ เมื่อทำอะไรเขายังไม่ได้เนี่ย ก็ เก็บความแค้น มาผูกไว้กับใจ เก็บความโกรธมาผูกไว้กับใจ เขาเรียกว่าผูก โกรธนี่นะจ๊ะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เพราะวันนี้ลมมาขึ้นมันตาลาย มองทีละสิบกองที่ <laughs> คือยังไม่ถึงกับ ที่จะคิดทำลายอะไรไงพยาบาทไม่ถึงขนาดนั้นจ้ะ แต่ว่า ไม่ยอมลืม ไม่ยอมปล่อย ซึ่งตรงกับคำว่าตึง คือตึงทางใจ เหมือนเราชักเขย่อกันดึงคนละข้างกัน แต่นั่น ตึงเชือกแต่นี่ตึงใจ ใจตึงพอเห็นหน้าแล้วเนี่ยมันจะมองเฉียงเฉียงมันจะไม่มองอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังผูกโกรธอยู่ นี่ นี่ เขาเมินไม่มองเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่าอุปนาหะ หัวหน้าชั้นเคยเป็นไหม อ่าเคยนี่เขาเรียกอุปนาหะ อันนี้ได้คะแนนเด็กชายลงกรไม่เคยเป็นเออ <laughs> นี่เป็นคนเดียว <laughs> ไม่เคยเป็นวันนี้ <laughs> อ่าอุปนหะแปลว่า อืม ไว้กับ ถูกต้องจ้ะโอ้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เห็นไหมเออ <laughs> สามข้อนั้นอยู่ในตระกูล โทสะอ่าเราจะได้ข้ามต่อไปอีกเออถ้าบอกถูกนะ ตระกูลต่อไปคือตระกูลโมหะ มีทั้งหมดสิบสองข้อ โอ้ชื่อเพราะ <laughs> ชื่อเพราะนั่นเลย คุณมัคคะอย่างเงี้ย มัคคะแปลว่าลบหลู่คุณท่าน อ่ะลองสันนิษฐานวิทยาสิจ้าหมายถึงอะไรลบหลู่คุณท่านเนี่ย อืม มองไม่เห็นความดีหรือนึกถึงบุญคุณที่เขาทำให้เราเนี่ยไม่ออกงั้นใช่ไหมจ๊ะ อืมใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เออ แล้วลำเลิกบุญคุณมันคืออะไรเนี่ย
ทวงบุญทวงคุณ
ทวงบุญทวงคุณ ใครโอ้ยฉันเคยช่วยเหลือไอ้เธอได้ดิบได้ดีเนี่ย ใช่เปล่าเนี่ย คือครูผู้ใหญ่ลมขึ้นกระสับสนอยู่แล้วอ่านอีกทีเนี่ย อืม ใช่นะ อะไรเนี่ย อ๋อ ทั้งท่านที่ช่วยให้เขาได้ดิบได้ดีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ทีหลังก็ต้องเขียนให้ครบนะลูกนะ แต่กลับพูดว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอออย่างนี้เขาเรียกว่าคน ถูกต้องจ้ะโอ้ อกตัญญูนี่ เอาชื่อนี้ไปตั้งชื่อดีไหม <laughs> ตั้งเป็นนามสกุล ร้านค้า <laughs> ตระกูลโมหะ หกปลาสะ เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ข้อที่ห้าชื่อ มัคคะ <laughs> ต้องจำนะเดี๋ยวไม่ต่อนะ ข้อนี้ปลาสะปอปลาลอลิงสระอาสอเสือสระปลาสะ แปลว่าตีเสมออปลาสะแปลว่าอะไร มัคคะแปลว่า อ่าลบหลู่คุณท่านนี่นะอปลาสตีเสมอ ตีเสมอก็หมายถึงเอาตัวเราเข้าไปเทียบคนอื่น ด้วยความลำพองใจทั้งทั้งที่ ตัวเองนั้นไม่ได้ ไม่ได้มีคุณธรรมอย่างนั้น ไม่มีความรู้ขนาดนั้นไม่มีความสามารถขนาดนั้น ไม่มีความดีขนาดนั้น ไม่มีความเก่งขนาดนั้นเป็นต้น ซึ่งตรงกับคำว่ายกตนเทียมท่าน นี่นะจ๊ะบางทีกระโดดเลยเออให้เทียมเทียบ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
อ่าใช่นี่ก็เรียกตีเสมอ อืม ปราสะแปลว่า อ่าเราจะได้ไปข้อเจ็ดได้ อิสสา อ่าอิสสาคือริษยา หรืออิจฉานะจ๊ะ หมายถึง อาการของใจที่กระวนกระวาย ทนไม่ได้ เมื่อเห็นคนอื่นเนี่ยได้ดีกว่าเออ เก่งกว่าดีกว่ารวยกว่า อย่างนี้นะ หล่อกว่า สวยกว่าใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่เห็นไหมเอออย่างนี้เขาเรียกว่า อิสาเนี่ยภาษาไทยคือ ริษยาหรือ อิจฉาเนี่ยที่เราเรียกเพี้ยนไปอย่างนี้นี่ง่าย มีอยู่หลายระดับนะ ที่อยู่ในใจเป็นอาการของใจทั้งหมดนี้เป็นอาการของใจเนี่ย สิ่งที่อยู่ในใจเห็นไหม ที่กำลังจะพูดถึงว่าพญามารเอาไอ้เนี่ยเอามาใส่ไว้ในใจของเราเนี่ย ทำให้ตัวของเราไม่เป็นตัวของเราเองไง เนี่ยพอเราพอเขาเอาอิสามาใส่ใส่ในใจเนี่ย เขาจะใส่ในตระกูลโมหะใส่กันในใจใจก็อิสาขึ้นมาเลย คืออิจฉาขึ้นมาหรือริษยาขึ้นมา แล้วก็มีขึ้นอยู่ เขาจะใส่ได้มากหรือน้อย มันจึงต่างระดับกัน ถ้าใส่น้อยหน่อยก็อิจฉาน้อยหน่อย ริษยาน้อย คือแค่ มันอยู่ในใจคือไม่สบายใจเลยเห็นว่าหน้าฉันหล่ออะไรเงี้ย อะไรอย่างงี้นะ มันไม่ไหวเนี่ยมันทนไม่ไหวนี่ แต่ถ้า ปริมาณ อิจฉาอยู่ในใจคุณเด็กชายลงกรมาก ทนไม่ไหวก็ไปลุยกันเลย เผาผลาญทำลายความดีผู้อื่นเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อืมนี่เห็นไหม ข้อเจ็ดเมื่อกี้คือข้อ แปลว่า อาจจะได้ไปข้ออื่นได้ <laughs> นี่เขาเรียกมันเป็นมารมารอ่า ไม่ใช่มารดานะ มันเป็นมารผู้ขวาง <laughs> ขวางความดี ข้อแปดมัจจริยะโอ้ ชื่อนี้ <laughs> เพราะไหม <laughs> เอาไป เอาเป็นนามสกุลดีไหม อืม เอาคุณวินิตนามสกุล อืม โอ้ ไม่มี ไม่มีใครเข้าใกล้เลย แปลว่า ตระหนักหรือตระหนี่ <laughs> ตระหนี่ถูกต้องจ้ะเออ ตระหนี่จะคู่กับคำอีกสองคำ ทีเหนียวอ๋อ คือความตระหนี่เนี่ยมันสานกันซะทีทีจนกระทั่งนี่ความไม่ตระหนี่เข้าแทรกไม่ได้เลย การคิดที่จะให้แทรกไม่ออก คือสารกันสักทีเลย แล้วมันทำให้เหนียวหมดโอ้ปกป้องทรัพย์ของตัว <laughs> แม้มีเรื่องจำเป็นจะต้องเสียสละ ถึงจะให้ไปตักบาตรยาเลยเปลือง <laughs> นี่นะ ยาเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งความตระหนี่นี้มันคนละเรื่องกับคำว่าประหยัด เออประหยัดยังถึงเวลาอันควรก็ บริจาคให้ได้ นะจ๊ะแต่ไม่ควรก็ เก็บเอาไว้ อย่างอ้าใส่บาตรอ่ะอันนี้เป็นบุญของเรานี่คือ <laughs> นี่คือการสร้างบารมีของเรา อืมใช่แล้วนี่นะอ่าอย่างเงี้ยเอาออกอืมอ้าวข้อที่แปด แปลว่า อ่ามันคนละเรื่องกับ ถูกต้องจ้ะโอ้ตรณีคู่กับคำว่า เก่งจังเลยโอ้สุดยอดเลย <laughs> ข้อเก้า มายา มายาข้อที่เก้าแปลว่าเจ้าเล่ห์ นี่ มายาแปลว่าเจ้าเล่ห์ ธรรมารยานั่นอีกอย่างใช่ไหมจ๊ะ ตกลงมันอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เป็นอันเดียวกันครับ
ต้องเขียนให้เคลียร์นะลูกนะ เนี่ย
เจ้าเล่ห์มารยาเป็นศัพท์เหมือนกันครับ
เอาเจ้าเล่ห์มารยาอ๋อก็คือความหมายของคำว่ามายา นี่นะหมายถึงแสร้งทำ แสร้งทำ ว่า แสร้งทำว่าอะไรจ๊ะ
แสร้งทำให้คนอื่นเข้าใจผิดครับทั้งๆที่ตัวเองมีความผิดก็นึกว่าตัวเองไม่มีความผิดอย่างนี้ครับ
แสร้งทำให้คนอื่นเข้าใจผิด คือเป็นคนมีเหลี่ยมมีคู
มีเหลี่ยมมีคูครับ
มีเหลี่ยมถ้ากลมอ่ะ
ก็ยิ่งหนักขึ้นเลยครับ
อืม อืม ถ้ากลมเขาบอกยังแทงเหลี่ยมนั้นเหลี่ยมนี้เลย เออสนุก บิลเลียด เออเนี่ย เออไม่รู้ของของกลมๆมีเหลี่ยมเหมือนกันเนี่ย ไอ้แทงเหลี่ยมนั้นเหลี่ยมนี้ <laughs> ข้อสิบสาไถยะ แปลว่าโอ้ โอ้อวด นะจ๊ะ สาไถยะแปลว่าโอ้อวดหมายถึง คุยโมมาก <laughs> ขี้โม้อ้วอวดเกินความจริงนะ <laughs> คืออะไรเอา
เป็นลักษณะแฝงเจตนาให้ให้คนอื่นกลัวก็ได้หรือว่าให้คนอื่นเลื่อมใสก็ได้ครับ
อืม
อยู่ที่คำโอ้อวดของตัวเองครับ
อ๋อต้องการให้คนอื่นเขาเกรงกลัว
ครับ
หรือให้เลื่อมใส อย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าฉันเก่งงั้นเก่งงี้ดีงั้นดีงี้รวยงั้นรวยงี้ อย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ฉันมีพรรคมีพวกงั้นโอ้โหเยอะแยะเลย คุณไม่ต้องกลัวเลยนี่มาอยู่กับเราซะเดี๋ยวนี่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เออ อวดรู้ หรืออวดความรู้ ทั้งๆที่ไม่มีความรู้จะอวด
ใช่ครับ
แต่บอกว่าเราเก่งอะไรเงี้ยเรารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆกับรู้แล้วอมภูมิ <laughs> มันต่างกันแล้วป่ะจ๊ะ อืม คือทำเป็นเฉยๆ <laughs> อืมดูเหมือนอมภูมิแต่จริงๆไม่รู้ <laughs> อืม แต่อันนี้นี่ ไม่มีเช่นเดียวกัน ไม่อมเอาออกเขาเรียกว่าโอ้ โอ้อวดภาษาบาลีว่า สาธยะข้อที่โอ้เก่งจริงๆเลย ใช่ไหมลูกปทเก้า
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพัดคืนนี่บอกเลย ข้อที่สิบหนึ่งหรือสิบเอ็ดนี่ถำพระถอถุงแม่กาบมอมาพอสำเภาสละ ถำพระ นี่ <laughs> ถ้าหัวหน้าชั้น อ่า ไม่ยอมรับการช่วยเหลือหรือต่อต้านปฏิเสธสิ่งที่มีประโยชน์ จะต้องเรียกหัวหน้าชั้นว่าถำพระ แปลว่า ดื้อ หัวดื้อจิตใจแข็งกระด้าง แข็งกระด้างคางแข็ง แข็งกระด้างคือ
แข็งกระด้างคือดื้อด้านครับ
ดื้อด้าน ดื้อด้านเขาเรียกว่าคนหัวแข็ง เออคือหัวแข็งแบบไม่มีเหตุมีผลอะไรอย่างนั้นน่ะ ส่วนดื้อดึงเขาเรียกว่าคนหัวรั้น เออ นี่ลั่นนะเนี่ย เพราะนั่นถ้าใครหัวเป็นอย่างนี้ <laughs> เธอนี่ถำพระจัง อืม เออถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ไม่หงุดหงิดเท่าไหร่นะ แต่พอขยายความต่อ อืม ใช่ว่าเธอนี่ หัวแข็งหัวรั้น ต่อต้านปฏิเสธสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็บอกว่า อะไรก็เอาเอามีเหตุมีผลนะแบบเอาสีข้างเข้าถู อืมอะไรอย่างนั้น มันจะตักบาตรยังไม่ให้คนนึงไปตัก โอ้ เท่ากับทำลายพระพุทธศาสนาเลยเพราะพระต้อง <laughs> ต้องฉันน่ะ เราจะไม่ให้ท่านไป บิณฑบาตแล้วไม่ให้คนไปใส่บาตรนี่ท่านก็อด อดไปพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ นี่ บอกเขามาก่อยฟังเลย นี่เขาเรียกว่าธรรมพระ เออนี่นะ ธรรมพระนะ สิบสอง เพราะมากเลยสารัมภะ สอเสือสละอรอเรือไม่กาดมอมาพอสำเภาสละ แปลว่าแข่งดีแต่ไม่ใช่แข่งกันทำไม่ใช่แข่ง กันในการทำความดีนะจ๊ะ คือแข่งแย่งชิงดี จะเอาดีเอาเด่นให้ได้โดยปราศจาก กติกาและความยุติธรรมเลย นี่จะเอาชนะให้ได้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อืมเอาให้ได้อย่างเดียวฉันจะต้องเอาให้ได้เนี่ยแข่งแย่งชิงดี ไม่ได้เลขก็เอาด้วยกลไม่ได้มนต์ก็เอาด้วยคาถานี่ ปราศจากกติกาความยุติธรรมเลย นี่เขาเรียกความอยุติธรรม ทั้งหมดนี้อยู่ในตระกูลของโมหะ นี่นะสามตระกูลนี่มีอยู่ในใจของทุกคนในโลกเลยมีมากมีน้อยเท่านั้น ไม่มีเฉพาะในพระอรหันต์หมดกิเลสอาสวะแล้วอย่างนี้นะจ๊ะนี่เรามานี่แหละนี่ มานี่แหละทำให้เกิดสิ่งนี้ อยู่ในใจของมนุษย์เพราะนั้นมานี่ช่างร้ายเหลือ อืม